ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ขออนุญาตพักการด่าของคุณจุ้ยสุบุญเลี้ยงไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาชมกันต่อว่าการด่าแบบเป็นประโยชน์นั้นจะเป็นอย่างไรที่ขอพักไว้เนี่ยก็เพราะว่าในกิจกรรม The Moment สี่ โดยแลคตาซอยนั้นนอกจากทอล์กโชว์ของคุณเอ๋นิ้วกลมแล้วเรายังมีอีกส่วนหนึ่งครับเรียกว่าหนังสั้น ก่อนหน้านี้ทางรายการได้ทำการประกวดหนังสั้นเพื่อหาทีมที่จะไปทำงานกับผู้กำกับชื่อดังตามโจทย์ที่รายการได้ตั้งเอาไว้ ช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับว่าสี่ทีมสี่ผู้กำกับสี่แรงบันดาลใจเขาจะตอบโจทย์แบบไหนครับ
ต้องถามว่าน้องอยากให้คนดูรู้สึกยังไง การเป็นผู้กำกับอ่ะมันมันก็มันก็คือการเล่าเรื่องอย่างหนึ่งถูกป่ะหามุมมองตัวละครที่แบบอยากจะเล่าจริงๆแล้วมันอาจจะง่ายขึ้น
ได้รับการตัดสินจากศาลแล้วว่า
ประหารชีวิตครับ ตอนที่เกิดเรื่องมาใหม่ๆแล้วพาไปหาเกจิอาจารย์ทั่วทั่วประเทศเลย คิดว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยได้ พอผิดหวังกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะเขวี้ยงทิ้งทันที
ย่ามีอันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ
เดียวเนี่ยพ่อกลับมาแล้วลูกหาพ่อเร็ว เดียว
เฮ้ยได้ข่าวพ่อออกจากคุกแล้วเหรอวะ
เลือกใช่ไหมฮะ เลือกใช่ไหม
พ่อครับ ผมขอโทษ
ก็ได้ดูพร้อมกันนะ
ครับนั่นแหละครับคือ
ก็ไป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 เอาประเด็นว่าหลังจากเป็นอย่างนั้นแล้วมันมีผลต่อคนทุกคนรอบๆตัว
คือพอมันเป็นหนังสั้นก็ก็ต้องหยิบเอาประเด็นที่เล่าง่ายๆเข้าใจง่ายในเวลาอันจำกัดนะฮะ
อย่างไรบ้างนะ ในเวลาจำกัดต้องรู้สึกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับซึ่ง
ก็ผมว่าก็คงจะได้ความรู้สึกของของหลายๆท่านนะครับเห็นเห็นถึงความ ไม่สบายใจและกายความโหดร้ายหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะตามมานะฮะ
อย่างที่เห็นในเรื่องนี้ก็จะด้วยถึงแม้ว่าจะมีเวลาน้อยๆแค่นี้แต่ว่าเขาก็ใช้ภาษาหนังในหลายๆช็อตนะฮะที่ที่ช่วยทำให้สื่อให้เห็นถึง สิ่งที่เขาต้องการจะเล่าให้ให้เราได้ทราบกันครับ
เรื่องที่สองครับ
เรื่องที่สองนี่ชื่อทีมชื่อว่าทีม Mega Film Media นะครับ ทีมนี้นี่จุดที่น่าสนใจก็คือคนทำหนังนี้ยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมนะ
อ๋อเด็กมัธยมนะฮะ
เรียนอยู่ที่อัสสัมชัญอุบลราชธานีนะครับ ในเรื่องแรกที่เขาทำกันมาเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการ post production นะฮะเรื่องการตัดต่อเรื่องการใส่ภาพที่มันมีเทคนิคพิเศษอะไรนิดๆหน่อยๆเท่าที่
ตัดต่อ อันนี้หมายถึงตอนที่เขาชนะเข้ามานะครับ
ตอนรอบแรกนะครับ
หนังเขาตัดต่อเก๋ดีนะครับครั้งนี้ได้ที่ปรึกษาเป็นคุณยอด
ฤกษ์ชัยพวงเพชรนะฮะซึ่งคุณยอดนี่ก็จะเป็น
ครับ
นักทำหนังในแนว comedy นะฮะที่
ตลกใช่หนังหนังตลกเจ้าพ่อหนังตลก
เป็นขวัญใจของคนดูหนังรุ่นใหม่กันเลยนะครับคราวนี้ดูซิว่าจะออกมาแล้วเป็นอย่างไร
อ่า เชิญครับ
มันจะดู ดูมีพลังไหม
ทำสิ่งที่เข้ากับตัวผมว่าอ่าเราก็จะเราก็จะ discuss กันเรื่องที่เองคิดมา
ที่บ้านเซฟเฮเว่นจังหวัดตากเป็นชาวกะเหรี่ยงไม่ได้มีฐานะทางสังคมไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เรียนสูงเลี้ยงดูเด็กกำพร้ายากไร้มากกว่าหกสิบคน
ก็แบบจะสอนเขาอยู่ทุกเช้าทุกเย็นนะ
ครับ
ว่าลูกในเมื่อเราอยู่ด้วยกันนะลูกเราจะต้องสร้างความรัก
สวัสดีค่ะ คุณครูคงทราบดีแล้วใช่ไหมคะ ว่าการที่คุณครูจะกลับไปมีชีวิตต่อ คุณครูต้องตอบคำถามของดิฉันก่อน คำถามของดิฉันก็คือ ความรัก และการให้ของคุณครู ที่ผ่านมาในชีวิต มีอะไรบ้างคะ
เริ่มเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะครูขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เอาเสื้อเข้าในดีคะเอาเสื้อเข้าในดีรองเท้าทำไมเธอใส่แบบนี้ล่ะคะครั้งหน้าแต่งตัวให้มันเรียบร้อยได้ยินไหมคะ
ความรักและการให้ผมก็คือ
สวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับพี่แบงค์เอาของครับพี่
เงินมาของไปเว้ย
ไปแน่ครับแต่ว่าพวกมือต้องไปเข้าคุก
หยุดหยุดหยุดมือไปหาคุกเขาลง
ความรักและการให้ของผมเหรอ สวัสดีครับคุณลุง ช่วงนี้ลำบากเลยเนาะเดี๋ยวก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ
ความรักและการให้สำหรับคุณ คืออะไรคะ
ผมคิดว่าสามคนนั้น น่าจะได้กลับไปมีชีวิตมากกว่าผม ส่วนความรักและการให้ของผมเนี่ย มันพอตั้งนานแล้วครับ
งั้นฉันมีอะไรให้คุณดู
ฮัลโหลธนิตเหรอ ตอนนี้เธอติดศูนย์วิชาของคุณครูอยู่เนาะ เราซื้อกระเป๋าสักยี่ห้อหนึ่งมาฝากครูนะคะ
ขอบคุณครับพี่ ของรถนี้ส่งมาให้ผมจับ ผมมีเรื่องตำแหน่งเยอะเลย ไว้โอกาสหน้าคุยกันนะครับ
เงินงบประมาณช่วยน้ำท่วมแบ่งเสร็จเรียบร้อยยังดีมากดีมาก เดี๋ยวเสร็จงานมีรางวัลให้
มีแค่คุณเท่านั้นที่จะได้กลับไป
ผมชอบเรื่องนี้
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
คือนี่เด็กมัธยมนะครับเป็นผลงานเด็กมัธยมทำนะครับน่าชื่นชมนะ
แล้วด้วยความที่เป็นเด็กมัธยมเนี่ยฮะคือยังไม่กลัวน้ำร้อนจะเห็นได้ว่าแตะเรื่องแรงๆที่เวลาผู้ใหญ่ทำหนังไม่กล้าแตะด้วยนะ
บางคนเขาเขาข้ามไปนะแล้ว tie-in โรงเรียนด้วยนะไอ้ครูโรงเรียนตัวเองด้วยนะโอ้โหไม่ธรรมดาไอ้เด็กนี่มันเออ
มันเรียกว่า tie-in เหรอครับพี่นี่มันดูเหมือนว่าโรงเรียนตัวเองหรือเปล่า
เป็นเสื้อครูว่าโรงเรียนมันไง
แต่เป็นครู
มันไม่กล้าโรงเรียนอื่นไง
อ๋อเดี๋ยวโรงเรียน
โรงเรียนอันนี้คุณครูเขาโอเคเพราะคุณครูเขาให้ซื้อกระเป๋ามาจริง ไม่จริงไม่จริง
สำหรับแรงบันดาลใจนะคะที่ได้จากทอล์กโชว์ครั้งนี้นะคะก็คือทำให้เราเห็นคุณค่าของคนที่อยู่รอบๆตัวเรามากขึ้นนะคะและเมื่อเราเห็นคุณค่าของคนที่อยู่รอบๆตัวเรามากขึ้นสังคมก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมเชื่อว่ากลับไปบ้าน ทุกคนจะไปแกะกล่องฝันนั้นออกมาและเชื่อว่าสามารถทำให้มันเป็นจริงได้
มันรู้สึกซาบซึ้งอะน้ำตาไหลแล้วก็ รู้สึกว่าเออมันต้องมีแรงบันดาลใจในชีวิตมันถึงชีวิตถึงจะก้าวเดินต่อไปได้
ในใจก็อดคิดว่าเฮ้มันจะสนุกเหรออะไรเงี้ยจะ มันไม่มันไม่ได้ง่ายๆนะครับ สองสาม ชั่วโมงแต่ปรากฏว่าผมรู้สึกสนุกสนานแล้วก็รู้สึกอินไปกับทุกนาทีของโชว์ครั้งนี้เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับหนังสั้นฝีมือของน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับยังเหลืออีกสองเรื่องครับซึ่งท่านผู้ชมจะได้ติดตามชมต่อในสัปดาห์หน้าแต่ช่วงหน้าของรายการเราจะกลับเข้าไปสตูดิโอเจาะใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อพูดคุยกับพันเอกดรณัฐีสกุลรัตน์รองประธานกสทช.ในเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งกับคนไทย เมืองไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอลแล้วการก้าวครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับคนดูอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมครับ
มาเป็น ทีวีดิจิตอลเนี่ยเราจะมีทั้งหมดท้ายที่สุด
ครับ
สี่สิบแปด ช่อง
เอ๊ะแล้วอนาล็อกยังอยู่ไหมฮะ
ยังอยู่อีก
สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับยังอยู่อีกห้าปี
สมมติผมเป็นแฟนกีฬาเฮ้ยเดี๋ยวจอดำจอขาวอะไรกันอีกมันได้ตอบโจทย์นี้ไหมครับ
ทำยังไงประชาชนถึงจะเดือดร้อนน้อยนะครับรายได้จากการประมูลส่วนใหญ่ก็จะมีการส่งกลับไปสู่ประชาชน
ฟังดูเหมือนกับเฮ้ย แค่มกรานี้ชีวิตเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนวัตกรรมสุดเจ๋งมาฝากคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผลงานทั้งสองชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากน้องๆที่ยังคงศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่เลยครับ และก็ร่วมในโครงการ Brands Gen ฉลาดคิดไร้ขีดจำกัดปี หก อีกด้วย เรามีแนวคิดยังไง และทำไมเราถึงคิดที่จะสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา
มหาลัยผมเนี่ยมีเลนจักรยานนะเหมาะแก่การใช้จักรยานอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมก็เลยคิดที่จะออกแบบแล้วก็สร้างจักรยานคันนี้ขึ้นมาครับเพื่อใช้ในการเดินทางอีกทั้งยังลดมลพิษอีกด้วยครับ จุดเด่นนะครับ
ครับ
เห็นใช่ไหมครับว่ามันไม่มีดุมครับ
อือฮึ
ผมก็ใช้ประโยชน์จากมันโดยการที่ติดตั้งมอเตอร์ไว้ทางด้านล้อหลังทำให้ประหยัดเนื้อที่แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของจักรยานขึ้นด้วยครับ
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับที่เราได้ตั้งโครงการนะครับสำหรับนิสิตจึงได้มีการคิดโครงการประกวดสร้างจักรยานรถไฟฟ้า แล้วภูเบศก็เป็นนิสิตที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ นอกจากนี้เราได้มีการส่งเข้าประกวดในโครงการ Brand Gen ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ให้โอกาสนะครับกับเยาวชนนะครับให้นำเสนอแนวคิด แล้วก็ภูเบศนะครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศมา
เวที Brand Gen เนี่ยเปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้ใช้ความคิดของตัวเราเองนะครับเต็มที่เลยในการประดิษฐ์และก็นำเสนอผลงานแก่คณะกรรมการ อยากฝากน้องๆทุกคนว่าถ้ากล้าคิดก็ต้องกล้าลงมือทำนะครับ Brand Gen เนี่ยครับเป็นเวทีของพวกคุณทุกคนครับ
น้องมีแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างในการออกแบบผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่าพับเพียบเรียบร้อยครับ
แรงบันดาลใจจากการที่ได้เห็นคุณค่าและก็ความสวยงามของงานดอกไม้สดของไทยนะคะ ประกอบกับการที่เราชอบเกี่ยวกับการพับกระดาษนะคะจึงเกิดความคิดที่จะนำสองสิ่งนี้มาผสมผสานเข้าด้วยกัน ด้วยการพับกระดาษเป็นรูปทรงเรขาคณิตแบบต่างๆ โดยที่ผลงานเนี่ยจะออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Geometric Arrangement เป็นการจัดเรียงของรูปทรงเรขาคณิต ซึ่งมีที่มาจากคำว่า Flower Arrangement ที่แปลว่าการจัดดอกไม้ค่ะ
ผมมองว่างานชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานที่มีคุณค่าแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆ เริ่มจากแนวคิดนะครับที่เอางานดอกไม้ของคนไทยโบราณเนี่ยนะฮะมาใช้ร่วมกับเทคนิคการพับกระดาษ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเทคนิคที่มีความร่วมสมัยแล้วก็น่าสนใจมาก
ตอนที่ผ่านเข้าไปรอบแรกนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากผ่าน ยี่สิบ ทีมต่อมาอีก ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เก่งเหมือนกันนะ สุดท้ายก็ได้รางวัลชนะเลิศค่ะ ก็ยิ่งภูมิใจเข้าไปใหญ่ เพราะว่าผลงานของเราได้รับการยอมรับ แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ต้องขอขอบคุณแบรนด์เจนนะคะ เวทีแห่งความคิดความสร้างสรรค์ของพวกเราค่ะ
แต่นอกจากผลงานทั้งสองชิ้นของน้องๆแล้วนะครับ ยังมีผลงานสุดยอดความคิดอัจฉริยะที่เข้าร่วมโครงการ Brands Gen ฉลาดคิดไร้ขีดจำกัดปี หก จากมหาวิทยาลัยอื่นๆ อีกด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าแน่นอน สวัสดีครับ Brands Gen หก ฉลาดคิดไร้ขีดจำกัด